Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.
ใจฟูพอดแคสต์ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองที่จะพาให้คุณใจฟูไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happiness Blueprint ตอนวิธีให้อภัยตัวเองและหมายความตามนั้นจริงๆ episode นี้คุณอยู่กับปาล์มปณิสรานะคะ และปาล์มแปลบทความมาจาก Healthline เขียนโดยคุณพาเทีย เบรสวอร์ดค่ะ คุณอาจจะมีเรื่องราวที่ติดอยู่ในใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิด ความรู้สึกไม่ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเคยขอให้คนอื่นให้อภัยแล้วด้วยซ้ำ ซึ่งส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณมากกว่าที่คุณคิดเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราเลยมีวิธีให้อภัยตัวเองมาฝากกันค่ะ มาที่กันข้อแรกเลยนะคะ ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับตัวเอง เมื่อเราพบเจอเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ เราต้องฝึกเห็นอกเห็นใจตัวเอง โดยอาจจะเริ่มต้นคุยกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆนะคะ เช่น เธอรู้สึกโอเคไหม เธอเป็นยังไงบ้าง นั่นก็คือการพูดกับตัวเราเองนั่นเองอะค่ะ การพูดกับตัวเองราวกับกำลังพูดกับเพื่อนสนิทนั้น คำถามเพียงอย่างเดียวสามารถช่วยสร้างมุมมองและทำให้ความรู้สึกด้านลบที่เรามีต่อตัวเองนั้นลดลงนะคะ ข้อที่สอง เขียนหรือพูดข้อเท็จจริงมันออกมา เมื่อคุณทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกผิดมาก สิ่งนั้นอาจจะสร้างความอับอายหรือแม้แต่พยายามหลีกเลี่ยงผลที่เกิดจากการกระทำของคุณ สิ่งเหล่านี้จะบรรเทาได้นะคะ เมื่อคุณจดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือพูดดังๆกับตัวเอง หรือพูดคุยกับคนที่ไว้ใจและไม่ได้ตัดสินคุณ ซึ่งคุณสามารถพูดได้ว่า นี่คือสิ่งที่ฉันทำ หรือนี่คือสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปแล้ว และมันมีผลกระทบเกิดขึ้นทั้งต่อคนอื่นและหรือต่อสิ่งอื่นๆ จดจำไว้สักนิดนึงค่ะว่าการเขียนหรือการพูดออกมาก็คือการระบายอย่างหนึ่งนะคะ กุญแจสำคัญในที่นี้คือทำทุกอย่างที่ช่วยให้คุณยอมรับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อสาม จดจำว่าพฤติกรรมทั้งหมดมีที่มาและมีที่ไป ไม่ว่าคุณจะแสดงกริยาไม่เหมาะสมต่อหน้าคนอื่น ตะคอกใส่คนอื่นจนทำให้คนอื่นเสียใจ คุณทำงานอย่างหนักเพื่อเอาใจคนอื่น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ให้เตือนตัวเองว่า แม้ว่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เอาชีวิตรอดได้ แม้ว่าจะรู้สึกไม่ดีและต้องการให้อภัยตัวเอง รวมถึงการยอมรับในส่วนนั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วของเรานะคะ ให้คิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นบุคลิกของเรา และปล่อยมันไปค่ะ ข้อที่สี่ พยายามที่จะชดใช้ ก่อนที่คุณจะรู้ว่าต้องชดใช้อะไร คุณต้องยอมรับความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นเสียก่อนค่ะ แล้วค่อยถามตัวเองอีกทีว่าคุณต้องการที่จะชดใช้ได้อย่างไร การชดใช้ก็คือการแก้ไขนะคะ เช่น คุณอาจจะโกรธตัวเองที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอีก หนึ่งสัปดาห์ โดยที่ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย ความคิดไม่ใช่การลงโทษตัวเอง การแก้ไขต้องใช้คำขอโทษค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องแก้ไขโดยการหาวันอื่นที่จะทำความสะอาดบ้านให้ได้เลย มันคือความรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำ และมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปค่ะ นั่นคือการแก้ไขค่ะ ห้า จำไว้ว่าการให้อภัยเป็น process การให้อภัยตัวเองสามารถรู้สึกไม่ชัดเจนได้ เพราะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว การให้อภัยเป็นกระบวนการที่อาจจะต้องทำซ้ำนะคะ เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดี ที่คุณไม่สามารถปลดปล่อยมันไปได้ ที่คุณถืออยู่กับตัวเอง บางทีคุณอาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อช่วยให้คุณก้าวข้ามมันไปได้ในที่สุด หากต้องการที่จะทำให้มันจางหายไปจริงๆแล้ว แล้วก็คุณต้องอดทนกับตัวเองบ้างนะคะ การให้อภัยไม่ใช่ประตูที่จะก้าวออกไปแล้วพบสถานที่ใหม่ได้เลย เราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาค่ะ มีสามารถทำผิดพลาดได้ หัดเห็นใจคนอื่นแล้ว กลับมาเห็นอกเห็นใจตัวเองให้มากๆเช่นกันนะคะ ขอให้คุณให้อภัยตัวเองจากเรื่องต่างๆที่รู้สึกไม่ดีได้สำเร็จค่ะ ขอบคุณที่ติดตามใจฟูพอดแคสต์นะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ
And I pray, all I need are some better days. Yeah. All I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.